ฝน เมื่อคืนไปไหนมา ทำไม เป็นแม่ฉันเหรอ แล้วทำไมป่านนี้ไม่ไปทำงานอีก ถ้าแกไม่ได้เป็นน้องฉัน ฉันไม่เป็นห่วงแกหรอกนะฝน เดี๋ยวฉันกินข้าวเสร็จ ฉันก็ไปแล้วล่ะ เออ พี่ฟ้า ขอร้อยดิ จะไปเติมน้ำมัน ไม่มีหรอก เงินยังไม่ออก เมื่อกี้แกพูดว่าไงนะ ไม่มีอย่างนั้นเหรอ ก็เงินมันยังไม่ออก ฉันจะเอาเงินที่ไหนมาให้แก แล้วนี่ตาอยู่ไหนเนี่ย ตาป่วย วันนี้น่าจะลา ลา ตา
ฝน
ลุกไปทำงานเดี๋ยวนี้ ฝน ตาไม่สบายอยู่นะ ลุก ลุกไปทำงานเดี๋ยวนี้เดี๋ยวก็ไม่มีงานหรอก ฝน ตาไม่สบายอยู่นะ ไม่สบายก็ต้องกินยา แกไม่รู้หรอ ว่าตาเขารับค่าจ้างเป็นรายวันอยู่ ถ้าไม่ไปก็ไม่ได้เงิน แล้วถ้าไม่มีเงิน ฉันจะเอาเงินที่ไหนไปจ่ายค่างวดรถมอไซค์ แกก็ไปทำงานสิฝน แกจะได้รู้ว่าทุกวันนี้พวกเราลำบากขนาดไหน เหนื่อยกันแค่ไหน แกพูดว่าอะไรนะ ให้ฉันไปทำงานก่อสร้างเนี่ยนะ ใช่ หืม ฟ้าจะทำไม
พอแล้วพอแล้ว ตาไปทำงานก็ได้ไม่ต้องมาทะเลาะกัน
ดี ดีมากตา ครอบครัวเราจะได้ไม่เดือดร้อน ลุง พอแล้ว หนักเดี๋ยวหนูยกไม่ไหว
ได้แค่นี้ก็ได้ลูก
โห ไม่แมนเลย แบบนี้ต้องให้คุณบีมตัดค่าแรงให้เข็ด
ว่าอะไรนะพี่เดี่ยว
อุ้ย ใครจะว่าน้องฟ้าคนดีของพี่เดี่ยวได้ละจ๊ะ
ไปไปไปเดี๋ยวคุณบีมเขาก็ดุเอาหรอก
ฟ้า ตาไม่สบายทำไมยังให้มาทำงานอีก
จริงๆวันนี้ตาเขาลาป่วยแต่ฝนมันบังคับให้ตามาทำงาน
นี่แหละนะ ถ้าฟ้าแต่งงานกับพี่เดียว ป่านนี้ฟ้าก็สบายไปแล้ว พี่เดียวสัญญานะ พี่เดียวจะให้ฟ้าดูแลทุกกิจการของพี่เดียวเลย โดยที่ฟ้าไม่ต้องทำงาน
แล้ว พี่เดี่ยวมีกิจการอะไรเหรอคะ
ก็ ก่อสร้างรายวันไงล่ะจ๊ะ
พี่เดียวไปเลยไปทำไปยก
รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว
ไป
ขนาดยังไม่แต่งเนี่ยยังดุขนาดนี้
ลุง ลุงแต่ว่าวันนี้ลาไง
สวัสดีครับคุณบีม
สวัสดีครับ
ว่าไงล่ะลุงป่วยอยู่ไม่ใช่เหรอ
ผมเห็นงานมาเร่งผมก็เลยไม่อยากหยุดครับคุณบีม
ฝน มาทำอะไร ฝน
งานเร่งเนี่ยฉันรู้แต่ถ้าเกิดลุงเป็นอะไรขึ้นมาในนี้เจ้านายคงเล่นงานฉันแน่
ผู้จัดการคะสวัสดีค่ะ
ฝนมาทำอะไร
ผู้จัดการคะหนูมาเบิกค่าแรงของตาแล้วก็พี่สาวหนูค่ะ ฝนทำอะไรอ่ะ อย่ามายุ่งฉันจะเอาเงินไปจ่ายค่างวดรถ
ฝนกลับบ้านไปเดี๋ยวนี้
ไม่ นะคะผู้จัดการ
แล้วเรื่องอะไรฉันต้องให้เธอด้วยล่ะเธอไม่ได้เป็นคนงานของฉันนี่
พอดีหนูต้องใช้เงินนะคะผู้จัดการ หนูพูดดีๆแล้วนะคะ
ถ้าฉันให้เธอฉันก็กลัวเธอนะสิ ทางที่ดีเธอออกไปดีกว่าอย่าให้ฉันมีน้ำโห
อะไรนะ แกกล้าไล่ฉันเหรอ ฝนนะผู้จัดการนะไอ้ไอ้นี่ชิแม่ฉันนี่โอ๊ย ไป ฝนฝนนี่ฝน
ไม่รู้เหมือนกันครับคุณบีม แต่น่าจะทำตกในรีสอร์ทนี้แหละ
โอ๊ยแกจะอะไรของแกนักหนาเนี่ยฝน ฉันจะไปเอารถ เอ๊ะกระเป๋าตังค์นี่ กระเป๋าตังค์ใครเนี่ย มีตังค์หรือเปล่าเนี่ยฝนจะทำอะไร หูยมีตังค์จริงด้วย ฝนมันไม่ใช่ของแกนะ ใครบอกกระเป๋าตังค์ฉันฉันทำตกไว้ฝน
นั่นกระเป๋าตังค์ผมนี่
บอสสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะนี่กระเป๋าตังค์บอสเหรอคะ
ใช่ของผมเอง คุณเก็บได้เหรอ
เออใช่ค่ะฝนเป็นคนเก็บได้ดีนะคะถ้าหายนี่แย่เลย
อ่ะผมให้เพื่อเป็นการตอบแทนน้ำใจ
เออ ไม่ดีกว่าค่ะบอสเงินซื้อไม่ได้ทุกอย่างนะคะ ฝนอย่าเรื่องมากนะบอสเขาอุตส่าห์มีน้ำใจ
ผมไม่ชอบติดหนี้บุญคุณใคร คุณต้องการอะไรบอกผมมาได้เลยนะ
บอสคะ เจอกระเป๋าตังค์หรือยังคะ
คุณบีม เจอแล้ว คุณฝนเขาเก็บให้
บอสคะหนูรู้แล้วค่ะว่าหนูต้องการอะไร
ต้องการอะไรล่ะครับ
ฝนไม่นะ หนูต้องการ เป็นผู้จัดการที่นี่ค่ะ แต่ไม่เป็นไรนะคะ ลูกผู้ชายไม่จำเป็นต้องรักษาคำพูดก็ได้ หนูขอโทษแทนฝนด้วยนะคะคุณบีม
ผมก็ต้องขอโทษด้วยครับที่ผมเลี้ยงหลานมาไม่ดี
ไม่เป็นไรค่ะ มันไม่ใช่ความผิดของพวกคุณทั้งสองคน
คุณบีมครับ คุณบีมจะทำงานก่อสร้างรายวันแบบพวกเราได้เหรอครับ
ได้สิ ฉันก็มีภาระเหมือนพวกเธอนั่นแหละ
บีม อุ๊ย เสื้อตัวนี้เหมาะกับเธอดีนะบีม คนงานคนใหม่ของที่นี่
อยากเห็นฉันร้ายเหรอ ได้ แต่ถ้าฉันร้าย ก็อย่าไปฟ้องแม่ก็แล้วกัน
ฝน
เพื่อนเล่นเธออาจจะมีเป็นล้านแต่มันไม่ใช่ฉัน เพราะฉันไม่ใช่เพื่อนเล่นเธอ
นางบีม คุณบีมคะ เมื่อก่อนเธอจะเป็นยังไงฉันไม่รู้ แต่ตอนนี้ที่นี่ฉันใหญ่สุด ไปทำงาน ถ้าไม่ทำก็ออกไป
โห ตักข้าวเยอะเลยนะครับคุณบีม หิวแล้วครับ
ธรรมดาแหละเหนื่อยก็ต้องกินเยอะ
ไหวไหมคะคุณบีม
ไหวไม่ไหวก็ต้องไหว
นางบีม ไปยกน้ำให้ฉันสิ
แต่นี่มันพักเที่ยงนะฝน
คุณฝน ฉันเป็นผู้จัดการ พวกเธอต้องเรียกฉันว่าคุณฝน เข้าใจไหม
ค่ะ คุณฝน
ดี กับข้าวน่ากินดีนี่ แต่ฉันว่าถ้ากินกับข้าวต้มน่าจะอร่อยกว่านี้
ทำอะไรอ่ะ
ฉันเป็นผู้จัดการที่นี่กำลังจะสั่งสอนลูกน้องเธอมายุ่งอะไร
เป็นถึงผู้จัดการสอนลูกน้องด้วยวิธีถอยๆแบบนี้เหรอ
เธอว่าอะไรนะว่าฉันถอยเหรอ ฝนยา ฝนยา ปล่อยฉันจะไปตบมัน นั่นมันภรรยาของบอสนะ ภรรยา แกว่ายังไงนะภรรยาของบอสใช่ ขอโทษค่ะ
ใครจะแต่งตั้งเธอมาฉันไม่รู้นะ แต่ฉัน ขอไล่เธอออก
ไล่ออก หนูขอโทษค่ะ
คุณบีม
คะคุณออม
คุณกลับมาเป็นผู้จัดการเหมือนเดิมนะ และอย่าให้เด็กคนนี้เข้ารีสอร์ทเด็ดขาด
ได้ค่ะคุณออม
ให้โอกาสฝนเถอะนะคะฝนไม่มีที่ไปแล้ว พี่ฟ้าช่วยฝนเถอะนะโอ๊ยเธอทำตัวเองนะฝนนะพี่ฟ้านะ
นี่แหละนะที่เขาว่า สิ่งที่ต้องทำคือความดี สิ่งที่ต้องมีคือคุณธรรม และสิ่งที่ต้องจำคือบุญคุณ เกิดเป็นคนอย่าเนรคุณคน
จำไว้นะคะ คนเราทำอะไรย่อมได้อย่างนั้น คนที่ทำร้ายคนอื่น ทั้งคำพูดและการกระทำ สักวันทุกอย่างที่เคยทำ มันจะย้อนกลับไปทำลายตัวเองนะคะ
ค่าใช้จ่ายในการจัดงานทั้งหมดก็ประมาณนี้ละจ้ะปีเตอร์สามล้านถ้วน แม่ติดต่อไว้ทั้งหมดแล้วเหลือแค่เราเอาเงินไปจ่ายเขา งานแต่งของหนูกับหนูหยกก็จะดำเนินต่อไปอย่างราบรื่นจ้ะ
โอเคครับคุณแม่ ว่าแต่คุณแม่กับหยกแน่ใจแล้วใช่ไหมครับว่าจะเป็นคนดูแลงานแต่งด้วยตัวเอง จริงๆผมทำให้เสร็จสรรพเลยก็ได้นะครับถึงมันจะเป็นหน้าที่ของฝ่ายเจ้าสาวแต่ผมทำให้ได้
ไม่เป็นไรหรอกค่ะปีเตอร์ เดี๋ยวหยกกับแม่ทำเองค่ะ พวกเราอยากมีส่วนร่วม แค่คุณให้เงินพวกเรามาตามจำนวนนี้ก็พอค่ะ สามล้าน
จริงลูก หรือหนูไม่ไหวกับค่าใช้จ่าย
อ๋อไหวครับคุณแม่เพื่อเจ้าสาวของผมผมออกให้ได้ทุกบาททุกสตางค์อยู่แล้วครับ นี่ครับคุณแม่ ถ้าขาดเหลืออะไรบอกผมมาได้ตลอดเลยนะครับคุณแม่โยกผมอยากให้งานแต่งของเราออกมาดีที่สุดครับ
จ้าลูกเขยของแม่
ขอบคุณนะคะปีเตอร์ หยกรักคุณที่สุดในโลกเลยค่ะ
ผมก็รักคุณครับโยก
ฉันดีใจกับแกด้วยนะปีเตอร์ที่แกจะได้แต่งงานเป็นฝั่งเป็นฝาสักที
พี่ก็ดีใจด้วยนะ จะได้มีครอบครัวกับเขาแล้ว
ขอบคุณมากครับพี่ลูกหมู
อ่ะนี่ซอง
ขอบใจมากนะไอ้ที่อุตส่าห์บินมาจากเชียงรายมางานแต่งฉัน
ไม่ต้องขอบใจฉันหรอกเพื่อนเดี๋ยวงานแต่งฉันแกก็ต้องบินไปที่นู่นเหมือนกันฉันบังคับ
โอเคโอเคฉันไม่พลาดอยู่แล้วว่าแต่แกน่ะหาแฟนให้ได้ก่อนนะ
ปีเตอร์
นี่ไปแซวเพื่อน แซวยังไงให้มันกระทบถึงพี่ฮะ
<laughs> ผมหยอกเล่นนะครับขำๆ
เออพี่ลูกหมูเคยเห็นเจ้าสาวของปีเตอร์ไหมตัวจริงเขาสวยไหมอ่ะพอดีเห็นในรูปแล้วเหมือนดาราเลยอ่ะ
พี่ก็ไม่เคยเห็นเหมือนกัน พี่เพิ่งมาจากอเมริกา มางานแต่งน้องชายโดยเฉพาะเลยนะเนี่ย
แหมปีเตอร์แกนี่โชคดีนะมีแต่คนรักแล้วก็ให้ความสำคัญ
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับที่มาเป็นสักขีพยานรักให้ผมเดี๋ยวเชิญนั่งกันก่อนนะครับ
จ้ะ ไปไอ้
ไปครับพี่ลูกหมู
แม่ ปีเตอร์เขาจะจับไม่ได้ใช่ไหมว่าเรายักยอกเงินเขาไปทำอย่างอื่นด้วยอะถ้าเขารู้เขาโกรธหยกแน่เลยอะ
ไม่หรอกโยกปีเตอร์เขารักแกจะตายแล้วอีกอย่างเราก็มีอาหารให้แขกไม่ได้ปล่อยให้แขกอดอดอยากอยากสักหน่อยนี่ลูก
ก็จริงค่ะแม่ เอ๊ะ แต่ว่าเราเอาเงินไปลงทุนหมดแล้วนะคะแล้วต่อไปเราจะเอาเงินที่ไหนใช้ล่ะคะ
โอ้ยหยกเดี๋ยวแกก็ได้สินสอดอีกสิบล้านไปไปเลิกวิตกกังวลได้แล้วลูก enjoy ลูก
ค่ะคุณแม่
ดูสิชุดสวยได้สวย
เป็นยังไงบ้างคะปีเตอร์แขกมากันหรือยังคะ
อ้าวโยกมาพอดีเลย มาครับเดี๋ยวผมจะแนะนำเพื่อนให้รู้จักนี่ไอซ์เพื่อนสนิทผมสมัยเรียนครับ ส่วนนี่พี่ลูกหมูเป็น
แต่งตัวก็หรูหราใส่ซองหนาแค่เนี้ย
คุณแม่ สวัสดีค่ะ ชื่อหยกนะคะ ปีเตอร์คงจะแนะนำฉันให้คุณรู้จักแล้วใช่ไหม
ใช่ครับตัวจริงสวยกว่าในรูปอีกนะครับเนี่ย
ขอบคุณค่ะ
ปีเตอร์ พี่ว่าเราไปทานอาหารกันดีกว่าไหม ไอซ์เข้ามาเหนื่อยๆไปไหมไอซ์
เออก็ดีเหมือนกันครับตั้งแต่เช้าผมรีบมางานปีเตอร์ยังไม่ได้กินอะไรเลย
แหมกะจะใส่ซองแล้วมากินที่งานให้คุ้มเลยมั้ง
คุณแม่ครับ โยกอาหารจะเตรียมให้แขกไว้เรียบร้อยแล้วใช่ไหม
เรียบร้อยแล้วค่ะ เชิญทานได้เลยหยกให้คนเตรียมไว้ตรงนู้น
โอเคครับไปไอ้พี่หมูไปทานข้าวกันครับ
เฮ้ย นี่มันอะไรกันคะเนี่ย
ก็อาหารรับแขกไงตาถั่วเหรอ
ฉันรู้ค่ะว่ามันคืออาหารแต่งานแต่งทั้งทีเลี้ยงข้าวกล่องแขกนี่เหรอคะ ปีเตอร์นี่มันหมายความว่ายังไง
พี่หมูคือผมเองก็เพิ่งเห็นเหมือนกันครับ โยกคุณเอาเงินที่ผมให้คุณไปไหนหมดครับทำไมมันถึงออกมาเป็นแบบนี้
แบบนี้นี่คือแบบไหนคะปีเตอร์ คนรวยๆอย่างคุณจะดูถูกข้าวกล่องเหรอคะ
นั่นสิ กินข้าวกล่องกันไม่เป็นหรือไง แหม ผู้ดีตีนแดงตะแคงตีนเดิน
โอ๊ยใจเย็นๆครับพี่หมู แค่นี้เองผมกินได้
เห็นไหมคนอื่นเขายังกินได้มีแต่เธอเท่านั้นแหละเรื่องมากทำตัวอย่างกับเป็นเจ้าสาวในงาน
ไม่ใช่ว่ากินไม่ได้ค่ะแต่ฉันแค่แปลกใจว่าพวกคุณเอาเงินค่าจัดเลี้ยงไปทำอะไรหมด
ปีเตอร์ แกอย่าหาว่าฉันเสียมารยาทเลยนะ แกให้เงินเขาไปเท่าไหร่หรอ
เออ ฉันให้ไปสามล้าน
สามล้าน
แบบนี้มันไม่ใช่แล้วค่ะเงินเยอะขนาดนั้นแต่ได้แค่ข้าวกล่องบอกมาเลยค่ะว่าคุณเอาเงินไปทำอะไรกันแน่
แล้วเธอยุ่งอะไรด้วย เธอเกี่ยวอะไรกับงานแต่งของฉันเหรอ เป็นได้แค่แขกรับเชิญ อย่าเสนอหน้าอยากรู้อยากเห็น
ฉันไม่ได้อยากรู้อยากเห็นค่ะแต่การที่พวกคุณทำแบบนี้มันไม่ให้เกียรติแขกในงาน
พี่หมูใจเย็นๆก่อนนะครับเดี๋ยวผมคุยให้เอง โยก เงินที่ผมให้ไปถ้าไม่พอทำไมไม่บอกครับ แขกเขาอุตส่าห์ให้เกียรติมาร่วมงานเรานะ
โอ้ยปีเตอร์พวกนี้มันไม่ได้ให้เกียรติเราจริงๆหรอกมันมาก็แค่หวังจะกินของดีๆเราเท่านั้นแหละ <laughs> ใส่ซองแค่นี้จะเอาอะไรกันมากจ๊ะ
นี่เธอ ถ้าพวกเธอเรียกร้องอยากกินของดีๆกว่านี้มาก ก็ใส่ซองเพิ่มให้ฉันสักห้าหมื่นสิ เดี๋ยวฉันกับคุณแม่จะจัดสเต็กกับปลาแซลมอนให้กินเลย
แค่โต๊ะจีนก็พอมั้งลูกเพราะสภาพพ่อหนุ่มคนนี้คงกินอาหารพวกนั้นไม่เป็น
โยกคุณแม่อย่ามีเรื่องในงานแต่งเลยนะครับมันดูไม่ดีเปลี่ยนอาหารเถอะนะครับเดี๋ยวผมไปให้คนจัดเตรียมให้ใหม่เดี๋ยวนี้เลย
ไม่ต้องปีเตอร์ ไม่ต้องจัดเตรียมอะไรทั้งนั้น มีแค่นี้ก็กินแค่นี้ อย่าทำตัวเรื่องมากปากสูง ถ้าไม่พอใจก็เชิญออกไปจากงาน
โยกคุณไล่พี่ลูกหมูแบบนี้ไม่ได้นะ
ทำไมลูกฉันจะไล่ไม่ได้ ยายผู้หญิงคนนี้มันมีอะไรดีนะหรือว่ามันเป็นชู้
ไม่ใช่นะครับโยกหยุดเถอะนะพอเถอะเห็นกับผมเถอะนะ
หยกไม่หยุด ปีเตอร์ คุณเลือกมา ว่าคุณจะให้มันกินข้าวกล่อง หรือคุณจะเลิกกับหยก ไม่ต้องมีมันแล้วงานตรงงานแต่ง
พี่ว่าเลิกนั่นแหละมันจะดีต่อชีวิตแกปีเตอร์
ตอบมาสิปีเตอร์ว่าจะเอายังไง
หยกรู้ว่ายังไงคุณก็ต้องยอมหยกไม่เลิกกับหยกเพราะคนพวกนี้หรอกใช่ไหมคะ
เลิกครับ ผมจะเลิกกับคุณ ผมไม่แต่งมันแล้วครับ
ปีเตอร์นี่คุณเห็นคนพวกนี้ดีกว่าหยกเหรอคะ
นั่นสิลูกสาวฉันเสียใจนะ
มันก็ต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วค่ะคุณหยก ปีเตอร์เขาจะเห็นคนอื่นดีกว่าคนในครอบครัวได้ยังไง
พูดแบบนี้หมายความว่ายังไงคนในครอบครัวฉันไม่เข้าใจ
เออก็พี่ลูกหมูเขาเป็นพี่สาวแท้ๆของปีเตอร์ครับคุณป้า
จริงเหรอปีเตอร์
จริงครับ แล้วพี่ลูกหมูเขาก็เป็นคนช่วยเรื่องค่าสินสอดทั้งหมดของผมอีกด้วย
ไม่จริงไม่จริงมันไม่เป็นความจริง
ฉันไม่เชื่อ
จริงค่ะ จริงค่ะน้องฉันจะโกหกทำไมคะ เฮ้ยพวกคุณนี่นะโลภมากเกินคนสมควรแล้วค่ะที่ไม่ได้แต่งงานกับน้องชายฉัน ไปกันเถอะปีเตอร์ไปไออยู่ตรงนี้นานๆมันเสียเวลา
ไปกันครับพี่ลูกหมู นี่ครับกระเป๋าพี่ลูกหมู
เดี๋ยวก่อนจะหนูเดี๋ยวก่อนหนู
เอาพี่หมูคะกลับมาก่อนค่ะ
โยก เงินที่ผมให้คุณไปถือว่าผมทำทานแล้วกัน โชคดีนะ ลาแล้วครับคุณแม่
ปีเตอร์คะเดี๋ยวก่อนค่ะหยกเปลี่ยนอาหารให้ก็ได้ค่ะ
ปีเตอร์กลับมาแต่งงานกับลูกสาวฉันก่อนนะปีเตอร์
คุณแม่คะแล้วเราจะเอาเงินที่ไหนใช้ล่ะคะเราติดหนี้เขาอยู่เยอะเลยนะ
แม่ก็ไม่รู้เหมือนกันลูก
โอ้คุณแม่
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลายยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้หรอก